สุดงง เสี่ยนอทกองสลากพลัส ปัดข่าวลือเทคโอเวอร์โปลิศ เทโร เอฟซี สืบเนื่องจากกระแสข่าวลือกันให้แซดบนโลกโซเชียลว่าสโมสรโปลิศ
ส
เทโร เอฟซี ทีมดังในศึกไทยลีกติดต่อขายทีมให้กับบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด หรือกองสลากพลัสแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์ถูกกฎหมายทำเอาแฟนบอลต่างตกใจแสดงความคิดเห็นตีความไปต่างๆนานา
แบบ และ
ล่าสุด เสี่ยนอทพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO กองสลากพลัสได้ออกมายืนยันผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงเรื่องดังกล่าวแล้วว่าเรื่องซื้อทีมฟุตบอลเทโรไม่จริงนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีแผนในระยะนี้ครับไม่มีตังค์ที่ทีมบริหารเทโรเข้ามาวันนั้นมาคุยเรื่องสปอนเซอร์เท่านั้นครับด้านมาดามออนราพรชัยนินรองประธานฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ทีมโปลิศ เทโร เอฟซี ก็ได้แชร์โพสต์ของเสี่ยนอทพร้อมระบุข้อความว่า ตามนี้เลยค่ะงงกับข่าวนี้เช่นกันแต่ขอบพระคุณแฟนบอลที่ให้การสนใจสอบถามกันมาสายไหมขณะเดียวกันบิ๊กแมนธัญญาวงศ์นาผู้จัดการทีมมังกรโล่เงินได้เผยเช่นกันว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับคุณน็อตกองสลากพลัสจริงแต่เป็นการคุยเรื่องของสปอนเซอร์สื่อเห็นภาพก็ตีความหมายตามข่าวที่ปรากฏอยู่ซึ่งก็ยังงงเช่นกันการมาคุยกับคุณน็อตผมรู้เลยว่าเขาติดตามบอลไทยมานานแล้ววันนี้กองสลากพลัสซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดบอล
งง เมื่อ
AFF ให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมกันเป็นของขวัญปีใหม่อีกด้วย